สวัสดีจ้าพี่น้องป้าเพิ่นมาจากฝั่งลาวจำปาสักจำปาสัก ทางเดียวกันบ้านเดียวกันน้ำปุ๋ยเลยตอนนี้โอ้โหเพิ่นเพิ่นพากระเทียดอีหยัง
ของของแรมนั่นทะเบียนรถแล้ว
แหม
ข้างในผู้ใด
เอาบริเวณขามสุวรรณบอก
ข้างนอกนะของแม่
ของแม่เธอสองอัน
ของแสลมนั่นไปก่อนแล้วได้บัดทีนี้
เก้าหกนะ
เออแต่ทะเบียนรถ
ของเฮานี่สงสัยเป็นหัวซี่บ่ทะเบียนรถเฮาได้นี่
ไม่พี่มานั่งรุ่นเอาน้ำกัน
บอกมันก็สิให้ตรงกับเลขรถเฮาแต่ว่า แต่เฮา
ขันเก้าหกหกแม่นบ่น่ะ
เออเฮาลองจุด
อืม
เก้าหกหกนี่ทะเบียนรถน่ะแลมเลย
เออ
รอเพิ่นเดี๋ยวนะน่ะเพิ่นทำยากวันนะครับเนาะ
อืมเดี๋ยวเพิ่นออกมาทางเก่าเด้
มันออกทางผลใดไหนเจ้าคือตาดีแท้พวกคอยหา
ป้าเดี๋ยวหาว่าสัตว์หนึ่งเอ้ย
โอ้ขอบคุณหลายๆ มาแต่โดนละ
พากันย่างอ้อมหาอยู่เด้แม่เขาสิได้โชคคือว่าหั่นล่ะ
แก่บนง่ายเด้อเด้อจัดนางรำมาให้บ่
หนึ่งบ่นี่
ต้องรอต้องรอ
แปดหนึ่งบ่
ใส่น่ะเอาให้แม่แม่เพิ่นเบิ่งกัน
การเลขหน้าคืองามแต่เอาตัวบางไงนะเอา
อืม
เออเอา
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
มันไม่มือนี่
ต้องรอลุ้นกันอีกต่อไปคันออกทะเบียนรถนะแลมนี่โอ้ยคือจิจัดหนักจัดเต็มเลย
เออเนาะโอ้จะเป็นบสลาดเจ้าคุณหยิบเทียนให้แม่ นู่นนู่นเทียนอยู่ตรงนี้ เอามาเล่มนึงนะ
ข้างหน้านั่นตัวหญ้าหญ้าจุด
แว่นตาเขาก็เหือเต็ม
ตัว ตัวข้างหลังนั่นคือของนาแลม
ว่าสิเอาอ่อนไปจะฉุดจุดมาแล้ว
ตัวหญ้าคอข้างหน้า
แล้วตัวเลขก็ยังคือกันเลยทอม
อืม
เอาเพิ่นก็ให้บ่คือกันเนาะ
<laughs>
ใบหนึ่งหกตัว
ของแม่อยู่ข้างหน้าของแม่อยู่ข้างหลัง
หน้าหลังก็ออกท้ายแล้วก็ออกหน้าหลังให้ให้กันรางวัลที่หนึ่ง
นี่แม่อันนี้ตัวน้อยอันนั้นตัวใหญ่
เออฟ้าเลขหกตัวประเดี๋ยวสีสลับซื้อได้เลยแล้วเนาะ
เอ้ยห่อนได้บัดนี้นี่ปูเอ้ย
ให้ตัวใดก็ออกตัวตรงเด้อปูเด้
อ่ะแล้วแล้ว
อรางวัลที่หนึ่งหกตัวนี่ไพ่ไพ่ในคูนี่
นี่เขารอลุ้นด้วย
ของคุณย่ามาแล้วแปดหนึ่ง
ทำไมพ่อคุณเราจะได้ไหมนี่
ส่วนของหน้ามาแล้วเก้าหก
เพื่อนนี่เขาจุดจะบอกว่าเขาเอาเทียนคนบอก
เป็นเลขตัวเดียวกันได้ในเก้าหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ประมาณที่ว่าของหน้ามีสองตัว
สงสัย
เนาะ
<laughs> หวายคดีแล้วแหละ
แค่แปดสิบเอ็ดในบ้านเลขที่มะนะได้นี่
เอออีนีน่ะ
เออของหน้ามีสองตัว
ห่านสองตัวกับสามตัวบันนี้น่ะ
เออเอาเลขล่างพี่น้อง
แม่นบ่ทอมเบิ่ง
ตัว
ขอใน
ดีๆเด้
เดียวกัน
เด้อปู
เออก็ว่าแม่นมีสองตัวหั่นแหละ
เนาะ หน้าวันสิเบิดแล้วน่ะ
ปูขอในเด้อจ้า
จะคิดว่าหนึ่งเดือแสลมลงท้ายนะ
เอาเอาคือเอียงคือเอียงหื
วางหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ไหมไปโฟมได้หรือ
ใส่
บ่บ่ต้องไปจับบ่ต้องไปจับ
ทอมไทยไว้ทอมไทยไว้
เอามันสิบ่ใหม่บ่
บ่ต้องไปจับ
บ่เดี๋ยวกันนั่น
เอาหน้ามีอยู่เด้
แล้วก็มืด
มีบ่ลูก
เออมีอยู่
เลขหนึ่ง
บ่หนึ่งกับสี่มั้ง
เอา เอาไปคืนปู่
ถ้าหนึ่งอีกนี่ของยานี่มันสิเป็นบ้านเลขที่มะนะพอดีเลย
เอา
หนึ่งเอาเอาตีลังกาแล้ว เอาลงมาก่อนเนาะ
อืม
ซูนบ่ได้มันสิแตก
มันแตก
มันก็สิบ่ไหมโฟมบ่น่ะ
ฉันเฮาจังดับเอา
เห็นบ่
คาดเคลื่อนบ่ได้เลยตัวดี
หนึ่งหนึ่งน่ะ
หนึ่งบ่
เก้าหกหนึ่ง
น่ะเห็นว่าเอาแล้วสวยแล้ว
อ่า
เอาเนี้ยไปจิ้มเลยนะแรม คอข้าหมากน้ำปูนี่ไปขี้ขึ้นมา
เนาะหนึ่งเนาะ ห่าน มีหอดควนน้ำได้บัดนี้
ของข่อยอย่าว่าเจ็ดเด้อ
ท้อมเอาน้ำพ่นมา
หมดสามกับเจ็ด
ที่มันเปิดนะ
ปู ขอขอนี่เด้อปูเด้อ
ให้เห็นเต็มๆก่อน
เจ้าคุณถ้าเราถูกรางวัล
จะเอามาพรม
ขออนุญาตเอามา
ที่หนึ่งเราจะอะไรมาแก้บนปู่
นี่ก่อนเด้อปูเด้อ
จัดชุดนางรำมา แก้บนให้ปู่นะ
ขอใบไม้ปูนะมามาจุ่มแล้วก็เอามาซิดใส่นั่นแหละ
จะเอา
หนึ่งหนึ่งอีดิ
วันที่หนูจะจะไม่บอก
เก้าหกหนึ่ง
ว่าหนูจะเลือกเอง โอเค พ่อมีตัวไหนให้แม่
เจ็ดอลีนี่ทั้งใต้นี่เจ็ดอลีนี่
นี่ไงเราเอาเลขสี่สี่สี่
แปดหนึ่งเจ็ด
เอาเลขธูปปู่นี่ไปซื้อ
เขาถูกอันนี้เลยเนาะ
อืมพรมซื่อๆ
พรมหน่อยๆพอพอพอแล้ว
พอพอ
เอาเอาเลขธูปปู่นี่ไปซื้อ
ไปแล้วนะแตกไปแล้ว
แม่ว่าสิท่าอยู่หรือพรมก่อน
แล้วก็ว่าเป็นยังทายไปยัง อันนี้แปดหนึ่งอย่างเนาะหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งสาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อย่างล่ะ
ม่อน
น่าจะแห้งไปเสียบใส่อัน ยาสูบให้จิติดคักไปเดี๋ยวก็เดิน
อืมสิที่จะสูบเด้
อืม คือบางข้างๆค่ะ
ใส่ดอกไม้ก็ได้ละมั้ง เจ็ดอะไร
เจ็ดอันนี้ ของคุณย่าแปดหนึ่งเจ็ด
โอ้ยถ่ายบกีผัก
เอื่อยแล้วก็ดักรุ่นแล้ว
เอาไปเที่ยงกัน เที่ยง
ส่งรูปมาซ้ำเบิ่งเลข
พี่น้อง
ก็ไปถ่ายต้นหมกเดือข้างใน
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
โอ้งามงาม
ม่วน
จากบ้านมานี่ก็สองชั่วโมงครึ่งเนาะ มา
คำเพิ่มพอแล้ว
มาแต่สกล มาแต่กรุงเทพตั้งใจมาโดยเฉพาะ
<laughs>
จ้า หลอดอะไรคะ อ๋อ
โอ้ยหอด
เอาขอให้แม่ดีๆนะ
เอาละหูแล้วว่าเป็นแปด หนึ่งเจ็ด ขึ้นไปไว้ให้ปูคือเขา เพิ่นเคี่ยวแล้วล่ะ
แปดหนึ่งเจ็ดเลยพี่น้อง
โอ้ย ที่เด้อ
แปดหนึ่งเจ็ดกับ เก้าหกหนึ่ง
อืม
เก้าหกหนึ่งอันนี้ป่ะ
แปดหนึ่งเจ็ด
อันนี้ แปดหนึ่งเจ็ด
อ้าวทั่วหน้าทั่วตา
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม
เลขอันนี้แม้บ่แมนเราพื้นมันเป็นหนึ่งน้ำหมดเลย
หน้าร้านเอ้ย
หนึ่งฮอตเก้า
ทะเบียนบ้านเจ้าพร้อมได้น่ะนะ เอามาดึงมือ
ขึ้นแล้ว
ทะเบียนบ้านเจ้าพร้อมได้ทะเบียนเฮือนเจ้าได้หัน
เสียงอย่างล้นไป
เก้าหนึ่งน่ะ
ทะเบียนอิหยัง
เก้าหนึ่งน่ะดิ
ทะเบียนเฮือนไอ้แลบมันแล้วหกหกทับหนึ่ง น่ะ
<laughs> กลมได้ปะ
อายุ
นี่ได้แล้วได้แล้วตัวเด็ดพี่น้องไป
เอาเด้อแม่แม่เด้อเฮ็ดเบ็ดเอาแบบ
นี่กันเอาเด้อ
พอได้เซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้นิดหน่อยพอได้รุ่นซื่อๆดอก
พอฟัง
ย่าก็จะเอาพอได้รุ่นนั่นแหละ
มานี่มามาตั้งใจมาโดยเฉพาะ ก่อนก่อนสิมาเพิ่นก็ได้เล่าไปแล้วล่ะสามตัวตรง <laughs> บัดนี้เอาไทยได้บัดนี้แต่ว่าก่อนสีไทยก็คือสีได้เล้าเอาเล้าเข้าแล้วนะ เล้ามืออื่น
ซื้อมืออื่นนี่เด้อ
เล้ามืออื่นแล้วจะไปออกไทยนะ
ลอตเตอรี่ขอเป็นรางวัลที่หนึ่ง
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
เที่ยงบอกถ้าตั้งสิได้มีบุญสำคัญ